สวัสดีครับวันนี้พบกับผม Ice Ratchawong อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมมาทำอาหารในป่านะครับ
Okay.
เราจะมาวัดฝีมือกันนะครับ ว่าใครจะชนะนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ซึ่งเราทั้งสามคนมาไม่ได้มาในช่องเดียวนะครับ เราจะแยกเป็นสามช่องนะครับ ดูมุมมองของใครของมันนะ
อืม ใช่แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆทุกคนดูเมนูอาหารนะครับว่าของใครออกมาเป็นรูปแบบที่สวยงามแล้วก็อร่อยนะครับ ทำอย่างนั้นเดี๋ยวเรา มารู้จักชื่อช่องที่มาเป็นเพื่อนในวันนี้นะครับ เขาก็คือช่อง
อโซหนวดบ้านะครับ
แล้วก็ช่อง
เจอจะแล้วนะครับ
โอเคครับเขาสองคนพร้อมที่จะ มาดูฝีมือกับผมแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่า เมนูอาหารที่ผมรังสรรค์นั้นจะเป็นอะไร
อ่า
แต่ก่อนอื่นผมบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าเราเตรียมแค่เครื่องปรุงหรือว่าวัตถุดิบมานะครับ
อ่าส่วนวัตถุดิบหลักเนี่ยเรายังไม่ได้เตรียมมานะครับเราจะมาหากันในป่าแล้วก็แข่งกันในป่าแต่วัตถุดิบที่เราเตรียมมาคือเครื่องปรุงเนี่ย
ใช่ครับ
เราจะจัดงบให้กับแต่ละคนนะเพียงแค่คนละ
ใช่ครับ ห้าสิบ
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 บาทนะครับ
บาทนะครับ
บาทนะ
เราเตรียมมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งจะจัดสรรมาอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ว่าแต่ละคนนั้นซื้อเครื่องปรุงอะไรกันมามั่งนะครับโอเคครับตามมาเลยครับ
เครื่องปรุงอ่า โอเค
ทุกคนตอนนี้นะครับผมจะให้ทุกคนมาดูเครื่องปรุงที่ผมเตรียมมานะครับภายในงบห้าสิบบาทนะครับว่ามันไม่เกินห้าสิบบาทหรอกครับนี่ไงครับนี่เลย อย่างแรกนะสิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บอีก ห้าบาทรสดีห้าบาทนะเป็นสามสิบบาทนะฮะมะเขือห้าบาทนะครับแล้วก็นี่ปลาหวานนะครับ <laughs> รวมกันก็อีกสิบบาทก็เป็น สี่สิบแล้วนะครับชุดนี้สิบบาทแล้วแม่ค้าก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็จัดชุดนี้ให้นะสิบบาท ทั้งหมดนี้สิบบาทนะครับถ้าบิดให้มันเล็กๆมันก็แค่นิดเดียวนะครับ
<laughs>
เท่านี้นะครับโอเคครับครบห้าสิบบาทนะครับ
รวมทั้งหมดห้าสิบบาทนะโอเคไปก็เป็นของเสิร์ชแช่นะ
ครับผมครับผม
โอ้โหของผมนะโอเค ในงบห้าสิบบาทครับผมไปดูของผมเลยนะครับโอ้โหนี่นะครับผมชุดนี้นะครับชุดนี้อ่าหมูครับผมมีหมูยี่สิบห้านะครับบวกขนมอีกเป็นสามสิบนะครับผม
อ่าโอเคครับผม
ส่วนอ่าน้ำมันอันนี้ครับผมสิบบาทนะครับผมโอ้โหส่วนชุดนี้ครับผมแม่ค้าใจดีมากเลยนะครับโอ้ยแม่ค้าจากชุดนี้แค่สิบบาทให้ผมนะครับผมโอ้โห
น้ำมันพืชนะสิบบาท เฮ้ยของจริงว่ะเฮ้ย
คือเรามีเล่ห์เหลี่ยมต่อกับลูกไอ้แม่ค้านะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยคนหน้าตาดีก็อย่างเงี้ยไม่ค้าให้นะโอ้โหร้ายอะไรเถอะ
โอ้
เมื่อกี้
รวมๆทั้งหมดนะก็
ห้าสิบบาทพอดีครับผม
ห้าสิบบาทนะเออ
Okay.
ต่อไปของน้องหนวด
แล้วต่อไปนะครับก็คือตามผมนะงบห้าสิบบาทที่ผมถูกจัดสรรมานะครับนี่ก็คือกะทินะครับสิบแปดบาทนะสองบาทนะครับยี่สิบนะ ยี่สิบนะครับชุดนี้อีกสิบบาทนะ กลายเป็นสามสิบนะครับชุดนี้สิบบาทนะครับกลายเป็นสี่สิบนะครับแล้วก็นี่อีกชุดนี้อีกทั้งชุดนะอีกสิบบาทนะครับก็รวมๆทั้งหมดคือห้าสิบบาทพอดีนะครับส่วนเกลือนี่ก็เป็นของกลางนะ โอเค จากของผมนะทั้งหมดก็คือห้าสิบบาทนะ
<laughs> เดี๋ยวผม จะหาวัตถุดิบหลับตรงนี้เลยครับ เฮ้ย ปลาจง ข้าได้แล้วเว้ย ข้าได้ปลาแล้ววัตถุดิบหลักของข้าเองอย่าดิ้นสิ อย่าดิ้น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  โอ้ข้าว่าแล้วมันต้องอืม ข้าก็ได้วัตถุดิบหลักแล้ว ไม่รู้ว่าน้องสองคนจะได้ไหมแต่ข้าได้แล้วเย้ไปทำอาหาร เอานะครับทุกคนหลังจากที่ผม ไปเรียกปลามาได้นะครับ ผมก็จะเตรียมทำเมนูเลยนะครับนี่ เมนูของผม วัตถุดิบของผมนะครับวัตถุดิบหลักปลา แล้วก็อุปกรณ์ก็ตามที่ผมได้แนะนำไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนู ต้มยำปลาพิเศษนะครับ พิเศษยังไงนั้นก็เดี๋ยวคอยดูครับผมโอเคครับผมไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันนะครับว่าปลาที่ผมต้มเป็นยังไงนี่เลยครับที่อยู่ในหม้อนี้เลยหอมมากเลยครับทุกคน หอมสมุนไพรมากว้าวธรรมชาตินะต้มแบบ ง่ายๆครับอยู่ป่าครับนี่เลยครับไม่ต้องทำพิธีรีตองอะไรมากครับ เพื่อไม่เป็นการหิวเสียเวลาในการหิวนะฮะจะได้รีบกินนะฮะ และนี่ครับที่ทุกคนสงสัยกันว่านี่ผมซื้อมาทำอะไรนะครับ ผมซื้อมากินเล่นครับ แก้หิวนะครับ คือผมซื้อมากินแก้หิวนะครับอันนี้ รอ ปลามันสุกนะผมก็จะกินเล่นไปก่อนนะครับ นั่งรอชิวๆกินปลารอก่อนชิวๆนะครับ อืม อือหือ อร่อยมาก ต้มปลามันจะอร่อยไหมนะ ต้องรอลุ้นกันนะครับ เอานะครับทุกคน ตอนนี้ก็ เริ่มเดือดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่ามัน เดือดขนาดไหนแล้วก็ มันสุกหรือยังนะครับ นี่เลยครับ ว้าวนี่เลยครับ ว้าวร้อนครับโอ้ย นี่เลยครับเดือดแล้ว นี่นะครับว้าว เดือดแล้วจริงๆนะครับทุกคน นี่เลยครับช้อนที่ผมได้ทำไว้ช้อนเนี่ยกำลังดีเลยนะครับตักพอดีคำ กำลังดีนะเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ตักชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน นี่เลย ว้าวมาแล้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 วดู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 โอ้โห อืม บอกได้คำเดียวครับ อร่อยมากหรือต้องพูดว่ารสดีเลิศมากเลยครับทุกคน โอ้โห ชื่นใจครับของแบบนี้อร่อยจริงๆ ผมไม่ได้โกหกนะอร่อยจริงๆนะปิดไว้ก่อนฮะว้าว อือไว้ก่อนโอ้โห อร่อยจริงครับน่าจะสุกแล้วนะครับซุปปู ซุปปูของผมผมน่าจะสุกแล้วนะครับ นี่เลย นี่ครับเดือดแล้วเดือดแล้วปุ๊บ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  อืม อือไอร้อนขึ้นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเอาลงแล้วก็ตักออกนะครับ เอาละครับทุกคน หลังจากที่เราต้มน้ำซุปปูเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่างสุดท้ายที่เราต้องทำคือนี่นะครับต้มยำปลาอย่างสุดท้ายนะครับต้มยำปลาน้ำข้นนะครับอย่างสุดท้าย หลังจากนั้นเราก็จะไป รวมกับน้องหนวดแล้วก็น้องเสิร์ชนะครับว่าของใครนั้น จะอร่อยนะครับแล้วก็ ปิ้งมากที่สุดนะครับรอดูตอนสุกแล้วกันครับ โอเคครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับผมแล้วนะครับผมรอโอกาสจะมาชิมเมนูของ น้องหนวดนะครับหรือว่าช่องอาซอหนวดบ้าแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ฮะ
โอเคครับเดี๋ยวอย่าให้ผมชิมอันไหนก่อน
วิธีการชิมเอ๊ะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน
เขาถามชื่ออ๋อ
แนะนำเมนูอาหารก่อน
เมนูอาหารของผมนะก็เป็นชื่อเมนูคือต้มยำลาบลั่วไปยันน้ำพริกมั่วซั่วนะ
นะครับอย่างนี้ต้องกินดูแล้วครับไม่กินไม่ได้นะครับ
โอ โอเคนะครับก็คือวิธีการชิมง่ายๆนะคือ
ครับผมจัดมา
อ่ะ โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจัดวิธีการชิมของผมนะให้กับพี่ไอ้นะ
อืม
นี่เลย เอาไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้เราไม่รู้นะที่รู้ๆคือกินได้นะ
ต้นดอกดิน
ดอกดินอ่าใช่อันนี้คือต้นเอ่อต้นดอกดินเนาะอ่าอันนี้คือต้นดอกดินนะ
โอเคครับ
นี่เลย อ่าแบมือมา
ว้าวมีสไตล์ด้วยนะครับมีสไตล์กันโอ้โหโอ้โห
แบมือมาเลยฮะดอกดินเนี่ยโอ้ยต้องวางไว้กึ่งกลางนะแล้วก็นี่เลย
เดี๋ยวก่อนนะดอกนี้จะมีรสชาติยังไงครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งชิมเดี๋ยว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 รู้เดี๋ยวรู้
<laughs> วางไว้ตรงนี้
เนี่ยโอเคนะ
โอเคครับน้องหนวดจัดจัดให้นะครับ
นี่เลย นี่เลย
คือมีหน้าที่แบมือนะครับรอ
อืมมีหน้าที่รอกินนะเราเราบริการเราบริการถึงมือนะถึงมือท่านนะฮะ
โอ้ โห
บอกได้เลยว่า เราไม่อยากให้ท่านต้องผิดหวังนะ
อดใจนิดเดียวครับทุกคนอดใจนิดเดียวจะได้จะได้เห็นแล้วจะได้เห็นแล้วเห็นเข้าปากผมแล้วนะครับ
อ่าใช่ ไม่ใช่ใช่บอกได้เลยว่า
โอ้ยอยากกินแล้วนะครับทุกคน
อืม
โอ้คำโตเลยนะเนี่ย
อืมบอกได้ว่า ยัดใส่ปากนี่อูมามินะนี่นะ ของดีนะ
คืออันนี้คือมีชื่อไหมครับ
ความลับ ความลับความลับความลับใช่ความลับ
อ๋อความรักอีก บอกไม่ได้นะฮะ
อ่าบอกไม่ได้บอกไม่ได้
ไม่เป็นไร
นี่แหละหืม
เท่านี้ผมว่าก็จัดจ้านแล้วนะฮะ ต้องทำบ่อรอรอน้ำน้ำจิ้มนะฮะ
นี่นะ น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยอือหือพี่ไอ้
ทำบ่อรอเลยนะฮะ
นี่นะเต็มเต็มนะ
โอ้โห
นี่เลย อือหืออือหือ
ทุกคน
เอาเลยฮะ
ผมจะ
ยกแล้ว
ผมจะหมดแล้วนะ ผมจะหมดแล้วนะทุกคน ดูนะฮะ
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
อือหือ งงครับ อืมยังไม่พอใจอีกครับเดี๋ยวขอชิมนะ อืม
จะต่อไหมครับ จะต่อไหมครับ รสชาติไม่
รสชาติแบบนี้ผมบอกว่า ตอนที่ผม เข้าปากนะครับผมบอกไม่ถูก แต่หลังจากที่เคี้ยวลงไปนะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมบอกนะครับ งงนะ <laughs> แต่งงในความที่แบบว่า อร่อย อร่อยในรูปแบบที่ ทุกคนต้องมาลองเนี่ยผมบอกไม่ถูกครับ คือ ถ้าให้ต่ออีกคำผมก็คงบอกไม่ถูกเหมือนเดิมแล้วครับ เอาไปอย่างนี้
โอเค
อร่อยละมุนแล้วก็ มีหลายๆรสชาติรวมกันนะครับทุกคนมันเหมือนรวมมิตรอะไรสักอย่างนี้แหละครับ
อธิบายรสชาติไม่ถูกนะ
อืม ใช่ครับผม
โอเคต่อไปก็คือกินลาบเลยนะ เป็นไง
อื
รสชาติ
ม
ลาบปลาลาบปลานะ
อืม อืม
เป็นไงรสชาติ
ไอ้นี่มาขาดจังหวะเลย
โอเคต่อไปก็คือ ต้มยำนะต้มยำกะทินะ
ผมบอกได้คำเดียวนะครับถ้ากินกับผักชีด้วยนี่มันน่าจะดีเลยนะครับมีกะหล่ำอีกนี่โอ้โห
อ่า โอ้ยลงตัว
เอานะครับต่อไปมาถึงเมนู ต้มอะไรนะครับ
ต้มยำกะทินะ
ต้มยำกะทิ
อ่า
มันจะอร่อยหรือไม่อร่อยเราต้องชิมน้ำดูก่อนนะครับ
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
โอ้โห
ละมุนไหมฮะละมุนไหม
ละมุนมากเลยครับ
ยังต่อฮะต่อซดอย่างนี้
รสชาติหวานเลย ผมบอกไม่ถูกครับทุกคนละมุนมาก
ซดแล้วเป็นไง
รู้สึกว่าผมอยากติดเกาะเลยครับตอนนี้
ติดเกาะ
<laughs> เอานะครับต่อไปเราจะกินเนื้อปลานะครับ
ใช้มือได้เลยฮะจังหวะนี้ไม่ต้องเกรงใจนะ
โอเคครับนี่เลยผมจะชิมให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับผมจะ
รสชาติได้ไหม
เอ๊ะเมื่อกี้ผมกินปลาหรือยังเนี่ย
น่าอ่าต่อเลยชิ้นใหญ่นะยกเลยฮะคำโตเลยฮะ
อ้าว อ้าว อ้าวยังเลยยังเลยเหรอ โอ้ยเมื่อกี้ไม่รู้สึกว่ากินปลาเลยเมื่อกี้
อืมคำโตเลย อ่า
ผมกินไปแล้วใช่ไหม
อืมเมื่อกี้ยังไม่ได้กินเลยเมื่อกี้
โอ้โห
รสชาติเป็นไง อืม
อยากกินอีกอ่ะ
รสชาติเป็นไงอ่ะ
อืมเหรอ
<laughs>
คือฟิลผมพังหมดเลย โอเคครับเอาจริงๆแล้วนะครับคืออร่อยมาก
อืม
อันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อย ส่วนเมนูนี้ผมงงนะครับ
<laughs> ตอบไม่เจอนะ
สงสัยต้องไปค้นหากันอีกต่อไปนะครับเอานะครับเดี๋ยวมาถึงช่วงที่ผมจะต้องสรุปนะครับว่ารสชาติอาหารโดยรวมเป็นไงนะครับ
ใน Google นะอ๋อ อ่าฮะ
สิ่งที่ผมถูกใจที่สุดนะครับก็คือเมนูนี่เลยครับว้า
อ่าต้มยำกะทินะ
กินครั้งแรกเหมือนไม่มีปลาเลยนะครับ คือ แต่นั้นเหมือนติดเกาะเลยดีใจในแบบติดเกาะนะครับโอ้ยอร่อยมากนะครับ
คือขอถามหน่อยว่าติดเกาะเนี่ยมันเป็นยังไงฮะช่วยอธิบายหน่อยนะ
คืออยู่ในในความรู้สึกที่แบบว่าเดียวดายแต่ว่ามีอาหารที่กินสบายๆแล้วก็เอ
เออหรูหรานะ
้
เอ้ย
ยไม่มีใครมา
รบกวนว่างั้นเออ
รบกวนด้วยอย่างนั้นนะครับผมโอเคครับ
โอเคนะ ส่วนลาบนี่เป็นไงฮะ
ลาบนี่
นะฮะ
อย่างที่ผมบอกแล้วครับ เนื้อปลากับนี้ผักชีพวกนี้เข้าตะไคร้พวกนี้เข้ากันหมดนะครับยกเว้นไม่มีผักชีกับกะหล่ำนะครับ
อืม นะฮะใช่
ถ้ามีผมว่าเรียบร้อยเลยอย่างนี้เลยนะครับ โดยรวมนะครับผมให้คะแนนที่ เก้าจุดแปด นะครับเพราะอร่อยมากนะครับปลานี่ผมชอบนี้มากเลยคำแรกที่ผมกินเข้าไปนะครับคือ หายละลายนะครับผมไม่รู้ตัวเลยนะครับ
อ่า
โอเคครับผมเดี๋ยวเมนูต่อไปเราไปดูของสัจชานา
โอเค
วรอโอกาสที่ต่อไปอีกรอบไม่ไหวแล้ว ผมอยากจะ ลองอาหารของ ต่างประเทศดูนะครับเพราะผมกินแต่อาหารชาวป่าชาวดอยนะครับผมยังไม่เคยกินแบบนี้เลยคราวนี้นะครับผมจะได้กินแล้ว อดใจไม่ไหวแต่ก่อนอื่นนะครับผมอยู่กันนี่เลยน้องเสิร์ชนะครับ
เสิร์ชนะครับผมเสิร์ช Channel นะ
และเมนูที่น้องเสิร์ชตั้งชื่อให้คือเมนูนี้ชื่ออะไรครับ
โอ้เมนูนี้เบอร์เกอร์อเมริกันนะครับผ้
โอ ผมไปถึงอเมริกาแน่ๆเลยคราวนี้
มโอ้ โห
แล้วชิ้นต่อไปนี้นะครับ
เมนูครับผมเมนูอ่าปลาย่าง บิดมะนาวนะครับ
อ้าวผมกลับมาประเทศตัวเองซะแล้ว และเมนูยังไม่พอครับเมนูนี้ผมรู้เลยว่าอร่อยแน่นอน
ต้มปลาครับผมแต่ปลาเละหมดเลยนะพูดแต่
โอ้เอาต้มต้มปลาปลาเละใช่ไหมชื่อ
ครับ ต้มปลาเละนะครับผม
ยังไม่หมดนะยังเหลือชิ้นสุดท้ายนะครับชิ้นนี้ครับ
โอ้ยผมเมนูนี้นี่คือเมนูหมูย่างโฮมสไตล์คนดูดีนะดูดีนะทุกคนโอ้โห
โอ้ เอานะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมเมนูอาหารสไตล์อเมริกันนะครับ
โอ้โหมีธงด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาธงออกก่อนนะครับ
อันนี้ปากตรงขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้แล้วเนี่ย
อืม
ขั้วโลกเหนือยันโลกใต้เลยนะปากข้างบนลงสู่ใต้อะ
อ๋อ ว้าว ก่อนอื่นต้องเอานี้มาให้หมดนะอย่าอย่าเหลือไว้นะเสียดายครับ
หยับเหลือไว้
ผมจะกินคำนี้
ตรงบีดนะครับทุกคน
อืม
ผมเห็นแล้วน้ำลายผมไหลแทงเลยนะครับทุกคน
อืมหือ อย่าให้ตกชิ้นเดียวนะอร่อยมาก ผมบอกได้คำเดียวครับ อาหารสไตล์แบบนี้ผมไม่เคยกินนะครับ ผมกินแต่ สไตล์บ้านๆนะครับ
ถ้าไม่มากับเสิร์ช Channel นะครับผมโหไม่ได้กินแน่นอนนะผมอาหารอเมริกานะผม
สนใจเป็นกุ๊กอเมริกาไหมเดี๋ยวพี่ติดต่อให้
โอ้โห โอ้สงสัยน่าจะได้นะน่าจะได้นะ
เราจะไปทางเรือนะ
ไม่ไปทางเครื่องบินนะ
โอ้ย
อ่า คำนี้ผมเป็นฉาดนะครับ
โชว์หน่อยลูฟี่ลูฟี่เอ้ยชื่อนะ ลูฟี่นะ
น้ำลายไหลแล้วก็ยังกลืนไม่ได้นะไม่ขาด อืม อือหืออือหืออืม อืมชิ้นสุดท้ายก็ยังต้องเอาหมดนะครับอืม มาถึงเมนูต่อไปเลยนะครับ อื
เมนูครับผมปลาเนี่ย
ม
โอเคนะครับผม พีไอทันทีนะครับผมเราต้องบริการให้นะครับมานี่นี่นี่ครับผม
โอ้รอบนี้น้องเสิร์ฟบริการเหมือนน้องหนวดเลยนะครับบอกว่าพี่ เดี๋ยวผมจะบริการให้เต็มที่นะลองดูครับ
อืม ของพีไอนี่ต้องเป็นคำโตเลยนะครับ มาทั้งทีครับไม่เสียเที่ยวแน่นอนนะผม อืมอันนี้ครับผมอันนี้น้องบีบมะนาวสักหน่อยนึงนะผม พี่ไอ้กินแล้วพี่ไอ้ตะลึงเลยครับโอ้โหสงสัยคนบีบมะนาวเยอะไปหรือเปล่า
อืม เข้ากันได้ครับรสชาติเข้ากันได้อร่อยดีครับเดี๋ยวมาถึงเมนูต่อไปนะครับผมบอกได้เมนูนี้ก็อร่อยนะต้มปลาเละ บ้านๆเหมือนบ้านผมนี่แหละครับแต่ผมจะกินดูว่าจะอร่อยไหม
แต่ปลานี่เล็กมากนะครับอืม
จะอร่อยเหมือนบ้านผมนี่ไหมนะครับ แต่เก็บไม่ทันใจนะเดี๋ยวผมขอใช้มือเลยนะฮะ นี่ครับ อร่อยครับ โดยรวม อร่อยแต่ก่อนอื่นผมขอช้อนชิมน้ำซุปหน่อยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงโอ้น้ำซุปหายหมดแล้ว
น้ำซุปไม่มีแล้วนะครับโอ้ย
นี่ได้นิดนึง
โอเค เดี๋ยวหนึ่งเมนูนะครับโอ้ย
อ๋อถ้าผมไม่ได้กินเมนูนี้ผมไม่ได้กลับต่างประเทศนะครับ
อืม เนี่ยใช่ครับผมโอ้โหนี่นะครับผมเมนูนี้ครับผมผมจะเสิร์ฟให้พี่ไอ้นะครับผม
โอ้ โอ้ว้าว
โอเคนะครับทุกคน อืม
เมนูนี้ชื่อเมนูอะไรนะ
โหเมนูนี้คือเมนูหมูย่างครับผมหมูย่างคนดูดีนะครับผม
เขากินยังไงวะจะได้ดูดีกินนะ
อืม
คนดูดีเขากินกันอย่างนี้นะ
อืม
คืออร่อยมากเลยครับผมจนอ่า
ดูดีไม่ได้แล้วนะฮะ
คือ ดูดีไม่ได้นะครับนาทีนี้นะครับ อืม
อืม เอาไว้ทีหลังแล้วกันดูดีเอาให้ หนำใจไปก่อนดีกว่าตอนนี้อืม
เป็นยังไงบ้างครับผมพี่ไอ้เมนูดูดีครับผมหมูย่างดูดีนี่ครับอืม
เอานะครับหลังจากที่ผมกินเมนูอาหารดูดีนะ ผมก็อยากทำตัวดูดีนะแต่ว่าผมอดใจไม่ไหวแล้วผมก็เลยต้องทำตัวให้เต็มที่ดีกว่าครับเป็นตัวของตัวเองก็พอแล้วครับ สำหรับอาหารเมนูของน้องเสิร์ชนะครับผมจะให้คะแนนนะครับ ในความพึงพอใจของผมนะครับอย่างแรกเลยที่ผมจะบอกตรงนี้ก็คือ อาหารที่ผมโปรดปรานที่สุดก็คืออาหารสไตล์อเมริกันผมรู้สึกว่าโอ้โห อาจจะเป็นเพราะผมไม่เคยกินหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะอร่อยมากนะครับคะแนนที่ผมจะให้น้องเสิร์ชคือ เก้าจุด เก้า นั่นเองครับเพราะว่าชิ้นอาหาร เมนูของอาหารอเมริกันนะฮะอร่อยจริงๆครับถูกปากผมจริงๆนะครับ ในความรู้สึกผมนะครับผมบอกได้คำเดียวว่า สามสี่ อย่างที่น้องเสิร์ชจัดมานะครับคืออร่อยมากที่สุดคือ อาหารอเมริกันนะครับหมดไม่เหลือนะครับหมดแล้วจริงๆนะฮะหมดแล้วส่วนใครอยากรู้เมนูอาหารของผมอร่อยหรือไม่อร่อยนั้น จะดูยังไงนะไปดูติดตามช่อง อาซอหนวดบ้าหรือว่าช่องซัด Channel นั่นเองครับ
จะ น่านะครับ
ส่วนคลิปวิดีโอนี้อย่าลืม กดไลค์กด แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสามคน นี่เลยสามคนหรือว่าหกคนวะเนี่ยแต่ถ้านี่สามคนคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับติดตามรับชมจนจบนะครับบ๊ายบายเย้